มาจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับด้วยจ้าเข้าสู่รายการเพชรสมรทีวีมาถึงร้านป้าอ๋อด LA ตั้งเทื่อเราต้องได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยมาทางนี้นะจ้าป้าอ๋อดจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ามาทานด้วยกันค่ะ แซ่บเนาะ อร่อยแซ่บนัวด้วยจ้าพี่น้องอร่อยแซ่บนัวจ้า กินด้วยกันเด้อ มาก่อนชิมผักก่อนนะ ผักกับบะซุกหลายแซ่บกรอบๆจ้ะ
มากินนำกันเด้อ
ทานด้วยกันจ้ะทานด้วยกันจ้ะ
พอแล้วเว้ยเพื่อจะไปกินหมด
ทานด้วยกันจ้ะ
กินหมดแล้วโอ้โห
ลูกชิ้นหมูจ้ะ อืม อืม มา เพชรสมรสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือหมูจ้ะ ยังไม่แค่นี้นะจ๊ะมีทั้งตับมีทั้งหมูจ้ะ อืม อร่อยจ้ะ งามไหม
โอ้ใส่หมวกตัวนี้ราคาแพงนะใส่บ่ถึกเลย แพงไหมหมวกตัวนี้ ใบตั้งร้อยป่ายเลยนะ ใบมัน
จานที่สองคือผัดซีอิ๊วตับหมูและหมูจ้ะ
คุณนายกินเรือแล้วเรากินต่อ
เฮ้
กินด้วยกัน เส้นมันนุ่มๆจ้ะ ซีอิ๊วสไตล์แบบเมืองไทยเลยจ้ะ
มีอะไรอีกไหม
ร้านป้าอ๋อดด้วยจ้ะ
บ่ว่าเด้อสั่งมาซ่องตีมาอีกสี่นั่น
โว้ย ซูชิ
แม่นไป กินตัวอย่างอื่นได้บ่เข้ากันเสียรสชาติ
แม่นบ่
เป็นตัวนี้เค็มเค็มเค็มเออ
คนละรสเลย อันนี้รสหวานเนี่ยตัวนั้นรส
โอ้
กินถ้ากินแซ่บ
something เนาะ
ไปกินตัวนี้มันต่ำกันบ่เข้าเรื่องเลย
ป้าออดจ้ะ
โอ้
อร่อยเด้อเพชรสมรทีวีจ้าขอปากของเราออมใจเด้อจ้าพี่น้อง
โคตรเนาะ คนอยู่ลกคู่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าขอบคุณจ้า
เขาจับจุดดูได้ไหม เอาดิ